Minecraft เกมประจำช่องที่ผมเล่นมาเป็นปีๆ ถึงกระนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่เกมเดียวที่ผมเล่น ผมมักจะออกหาเกมอื่นๆเล่นแก้เบื่อ แต่ก็พบว่าตัวเองหนีไม่พ้นเกมสไตล์เดียวๆกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น Witcher หรือ God of War ซึ่งสิ่งที่เกมเหล่านี้มีเหมือนกัน มันคือความ Open World ใช่ครับ ผมหลงไหลเกมแนวนี้สุดๆ ทีนี้เมื่อประมาณ สอง เดือนก่อน ผมได้รับข้อความจากเพื่อนชวนไปเล่นเกมที่ชื่อ Genshin Impact แน่นอนเกมมันก็ออกมาสักพักละ ไอ้ผมก็ชั่งใจว่าจะเล่นทันชาวบ้านไหมวะ แต่ก็ลองโหลดมาเล่นในท้ายที่สุด แล้วเมื่อประตูสีเนื้อทองบานนั้นเปิดออก โลกใบใหม่ก็อ้าแขนรับผมเอาไว้ เป็นอันเริ่มความสัมพันธ์ของผมกับน้องแอมกับกับ Genshin Genshin Impact เกริ่นมาขนาดนี้แน่นอนอยู่แล้วครับว่า Genshin Impact เนี่ยเป็นเกม Action อาร์ พี จี Open World สไตล์อนิเมะ ผมเป็นคนชอบ Open World โคตรๆ ซึ่งเกมนี้เขา execute ความ map ใหญ่ออกมาได้ดีสุดๆ มันไม่ใช่แค่ map ใหญ่เฉยๆไง มันมีอะไรให้เราทำแล้วก็ค้นหาเยอะมาก ทั้ง quest หลัก quest รอง จะไปเดินชิวๆบินเล่นทำอาหาร ฟาร์มของลงดัน ไขปริศนา puzzle รอบ map โอ้ยเยอะ แต่ทีนี้ก่อนจะไปในส่วนของผมเนี่ย ผมขอพาคุณผู้ชมบางท่านที่ไม่คุ้นกับตัวเกม ไปรู้จักข้อมูลพื้นฐานของเกนชินกันก่อนดีกว่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งเทวัตที่ซึ่งปกครองไปด้วยเทพทั้ง เจ็ด องค์ เราในฐานะนักเดินทางจากต่างโลก ได้รับการต้อนรับโดยหนึ่งในเทพแบบไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ เอ่อ เป็นพิษเลยมากกว่าใช่ครับ น้องสาวเราถูกเอาตัวไป แต่โชคดีที่หลังจากเก็บของป่ากินอยู่ไม่นาน เราก็จับปลาประหลาดได้ ไม่ นั่นคน อ่ะ น้องชื่อไพมอน น้องเหมือนอับดุลลา ถามอะไรตอบได้ เป็นไกด์นั่นแหละ น้องพาผมไปเจอแอมเบอร์ ที่ส่งผมต่อไปยังเมืองแห่งลม อันเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยหาทั้งตัวน้องสาว และคำตอบที่ซ่อนอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้ ซึ่งถึงแม้เนื้อเรื่องหลักจะเป็นการตามหาน้อง แต่เส้นเรื่องจะคดเคี้ยวเลี้ยวลดพาเราไปเจอกับตัวละครแล้วก็สถานที่มากมายทำให้มีทั้งเส้นเรื่องหลักและรอง บอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเขียนออกมาดีมากๆ ยิ่งเล่นยิ่งอิน ในฝั่งของตัวละครแต่ละคนเนี่ยออกแบบมาแบบละเอียดมากๆ เอาแค่รูปลักษณ์เสียงพากย์แล้วก็ costume ก็กินขาดละ แต่ในฐานะคนที่เรียนวรรณกรรมมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวละครแต่ละตัวคือหลายมิติมาก มีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ตายด้าน มันทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครที่หลากหลาย บวกกับปมปริศนาแล้วก็ความตื่นเต้นของเนื้อเรื่อง หลอมให้ story ของ Genshin Impact มันเจ้มจนน่าค้นหาจนหลาย ๆ ครั้งผมเล่นอยู่เนี่ยอยากให้ทำเป็นอนิเมะเลย ดังนั้นในวิดีโอนี้ผมจะพยายามไม่ spoil อะไรทั้งนั้น เพื่อให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นไปดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเองนะครับ เพราะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี เราจึงเลือกตัวละครเข้ากวนได้ถึง สี่ ตัว จากเซตตัวละครกว่า ห้าสิบ ตัว โดยแต่ละตัวจะมีท่าการต่อสู้ที่อิงตามธาตุทั้ง เจ็ด ของตัวเอง ใช่ครับ เกมนี้มีระบบธาตุทั้ง เจ็ด เป็นเสาหลักของการต่อสู้ การมีธาตุเยอะๆแบบนี้ก็หมายความว่าแต่ละธาตุมีจุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง บางธาตุอาจหักล้างหรือสนับสนุนกันได้ ดังนั้นนอกจากหลักการ ง่ายๆ อย่างไฟแพ้น้ำแล้วก็พืชแพ้ไฟแล้ว การ combo ธาตุก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่โคตรเจ๋งในสายตาผมเลย เช่นน้ำบวกน้ำแข็งก็จะแช่แข็งศัตรู ไฟฟ้าบวกน้ำก็จะช็อตศัตรูที่ตัวเปียกปอนอยู่ หรือความร้อนจากไฟที่เข้าควบกับความไม่เสถียรของไฟฟ้า ก็จะเกิดเป็น effect overload ที่ระเบิดออกมา ดังนั้นการวางแผนจัดทีมเลือกตัวละคร และการลำดับการใช้ skill แบบชาญฉลาด จึงมีผลโดยตรงกับผลลัพธ์ของการต่อสู้ครับ ทีนี้เรายังสามารถปั้นตัวละครเป็นตัวตัวๆไป เพื่อเพิ่มเทคนิคแล้วก็อิสระในการต่อสู้ได้ด้วย สามารถอัพเวลตัวละครได้ โดยแต่ละเวลที่อัพ skill ก็จะเพิ่ม skill passive หรือว่า active ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวละครไป มีระบบใส่สมบัติอีก โดยสมบัติพวกนี้มันจะ buff ตัวละครของเราในด้านต่างๆ อาจจะเป็นการต่อสู้ การ heal หรือว่าการทำอาหารแล้วก็กิจกรรมอื่นๆในเกม ซึ่งเรายังสามารถตีบวกตัวสมบัติซ้ำเข้าไปได้อีกด้วยนะ แน่นอนตัวละครเยอะแยะแบบนี้ก็ตามมาซึ่งอาวุธที่มากจนนับไม่หมด แถมอาวุธแต่ละอันยังมีระดับของตัวเองด้วย ซึ่งอาวุธพวกนี้หาได้จากทั้งการ craft loot กล่องตาม map หรือจะเปิดกาชาก็ได้ และนอกจากการเล่นตาม quest เนื้อเรื่องแล้ว กาชาแล้วก็ร้านค้าในเกมก็เป็นอีกทางหนึ่งในการเก็บสะสมตัวละครที่ดีเลย แต่ระวังเปย์จนหมดตัวล่ะ เอาละทีนี้มาถึงตัวผมกันบ้างจำที่ผมพูดได้ไหมว่าผมเนี่ยกลัวจะเล่นไม่ทันคนอื่น เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ส่วนตัวเลยนะ พอผมเข้าเกมได้ไม่เกิน ยี่สิบ นาที ผมก็รู้ได้เลยว่าเกมนี้มันเป็นโลกของผมเลย โดยที่มันเป็นโลกที่ผมไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใคร หรือว่าไปเบ่งกับคนนู้นคนนี้ ไม่ต้องนั่งวัดค่าพลังกันบน leaderboard มันเป็นโลกที่ผมสามารถที่จะพักจากงานที่ทำอยู่มาเดินเล่นทำอาหารคุยกับคนในเมือง หรือจะไปบินให้ลมกระทบหน้าเล่นๆก็ได้ ยิ่งเล่นใน multiplayer นะ มันคงเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับ Metaverse ที่สุดละมั้ง มันเป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราวิ่งอยู่ในเลนของตัวเองอะด้วยความเร็วที่เรากำหนดเองแบบที่สบายใจ ไม่ต้อง force ให้ผมไปทำอันนู้นอันนี้ ไม่งั้นแบบจะเล่นต่อไม่ได้อะไรเงี้ย มันไม่ทำงั้นเว้ย เกนชินมันแค่ยื่นโลกใบใหญ่มากๆมาให้เรา แล้วก็ยื่นเครื่องมือป้องกันตัวกับปีก แล้วปล่อยให้เราไปสร้างเรื่องราวของตัวเอง ทีนี้ยังไงก็ตามเนี่ย ตัวเกมก็ยังมีความพยายามที่จะสร้างขั้นบันไดการพัฒนาให้กับผู้เล่นที่ต้องการความท้าทาย แบบระบบ Adventure Rank อย่างเงี้ย เป็นเหมือนกำแพงกั้นเรากับคอนเทนต์อื่นๆในเกม คือถ้าเกิดว่าเราอยากปลดล็อกไอเทม quest ตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องที่มากขึ้น เราก็จะต้อง buff skill นักผจญภัยของเราให้ถึงแต่ละเกณฑ์ตามเกมกำหนดครับ และทีนี้พอถึงจุดที่เราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเราคิดว่าเราเริ่มหนำใจกับโลกเทวัตอันกว้างใหญ่แล้วเนี่ย เกนชินเขาก็โยนอัปเดตมาใส่หน้าเรารัวๆเลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธใหม่ ไอเทมใหม่ไปจนถึงตัวละครใหม่ที่มีบทบาทในเกมด้วย และทีนี้พอพูดถึงอัปเดตแล้วเนี่ย ตอนนี้ Genshin Impact ก็เพิ่งทำการอัป patch สามจุดศูนย์ ไปสดๆร้อนๆเลย อัปเดตนี้เนี่ยนำมาซึ่งดินแดนใหม่นามว่า Sumeru เมืองแห่งปัญญา ที่ประกอบไปด้วยป่าอวิจาเขตต้น Divine Tree แล้วก็ท่าเรือออสโมสที่ที่เต็มไปด้วยแมกไม้เขียวขจี ไปเดินสูดออกซิเจนกันให้เต็มปอด แบบใหม่ก็มาพร้อมกับตัวละครใหม่ไปอีก สาม ตัวจุกๆ มีตั้งแต่ tighnari นักธนูหูตั้งธาตุไม้ที่ท่าชาร์จเป็นระเบิดธนู homing skill สอง เป็นระเบิดธาตุ Dendro แน่นอนสร้างความเสียหายธาตุไม้เป็นวงกว้าง และ ulti ที่คล้าย skill ธนูปกติ แต่เท่แล้วก็แรงกว่ามาก โคเล เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่ก็ใช้ธนูอีกเหมือนกัน skill หนึ่งน้องยิงธนูคล้าย tighnari เลยครับ แต่ skill สองน้องโยนบูมเมอแรงได้ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทุกตัวที่บูมเมอแรงร่อนผ่าน ปิดท้ายด้วย skill ulti สุดเจ๋งที่สร้างวงเวท Dendro แล้วผุดหัวตุ๊กตาที่จะระเบิดใส่สิ่งมีชีวิตในวงเวทนั้น และสุดท้ายคือโดริ แม่ค้าหาบเร่ตัวน้อยที่พลังไฟฟ้าไม่น้อยอย่างไซตัวเลย ใช้ดาบใหญ่เป็นท่าหนึ่ง skill สองเป็นตะเกียงช็อตไฟฟ้า แถมยังใช้ ulti เรียกยักษ์เวทจินนี่ที่คอย heal พลังชีวิตแล้วก็พลังธาตุแถมถ้าจินนี่ไปโดนตัวศัตรูยังสร้าง damage ไฟฟ้าอีกด้วยนะ แน่นอนว่า สาม ตัวละครใหม่นี้มีให้ในระบบ Wish พร้อมตัวละครสุดฮอตที่กลับมาอย่างจงลี การยู แล้วก็โคโคริ ตัวละครใหม่เหล่านี้มาพร้อมกับอาวุธธนูเซตใหม่ เซต craft อาวุธธีม Sumeru แล้วก็พวก artifact ใหม่พร้อม skill buff ที่ unique มากๆ มีฝ่ายดีแล้วฝ่าย monster ก็มาเพิ่มอีก สาม หน่อ พร้อมบอสแห่ง Sumeru อีก สอง ตัวอย่าง Jade Plume Terrorshroom แล้วก็ Electro Regisvine เอาตรงๆอัปเดตมันเพิ่งมาถึงนะ แต่ใครซัด สอง ตัวนี้หมอบไปแล้วลองเม้นบอกผมทีนะ แน่นอนว่าภารกิจในตำนานแล้วก็ภารกิจเทพก็เติมเข้ามาตามเซตตัวละคร Sumeru ด้วย แถมยังมีอีเวนต์เจ๋งๆ อย่างการตามหาสมบัติทำผลึกยาหรือแม้แต่อีเวนต์สู้กับมอนแบบหยุดเวลาก็มี แต่ส่วนที่เจ๋งที่สุดคงเป็นอีเวนต์อย่าง Graven Innocence ที่หลังจบอีเวนต์จะได้รับตัวละคร collei ตัวใหม่ไปเลย patch สามจุดศูนย์ ยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อยู่เต็มไปหมด แต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น งั้นสู้ผมพาไปเดินเล่นที่ Sumeru กันเลยดีกว่า Therefore เราจะพาไปชมสถานที่ใหม่กัน แบบเดินไปเนี่ยแหละ จาก Mondstadt เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ map ที่ผมปลดล็อกเนี่ย มันก็มีไม่เยอะเนาะนู่นฮะ โอ้ยอยู่ไกลอยู่ข้างล่างเลยมั้งทางที่ผมอยากจะไปอ่ะเราก็จะเดินลงทาง South นะครับไปเรื่อยๆอ้อแล้วก็ไม่แน่นะฮะ ระหว่างที่เดินไปเนี่ย ผมอาจจะได้ทำการอัปเกรด character ของตัวเองด้วย เพราะว่าผมสามารถ Ascend ตัว Traveler ของตัวเองได้นะฮะแต่ว่าผมจะต้องมีนี่ก่อน Brilliant Diamond Silver แล้วก็ดอกไม้แดงนะครับ พวกนี้หาไม่ยากหรอก อันนั้นเป็นแบบเรื่องรองนะ ผมไม่ได้จำเป็นจะต้องอัพวันนี้นะครับ แค่แบบเออระหว่างเดินไปมันก็น่าจะสะดวกอะถ้าเราเก็บภารกิจไปด้วยเลย ไม่แน่เปิดกล่องอาจจะได้ก็ได้ ผมยังเปิดกล่องใน Mondstadt ไม่หมดอีกเหรอวะ ทางที่ง่ายที่สุดก็คือไปตะวันตกเฉียงใต้นะครับ นี่มันจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ แต่ว่าเราต้องมาปลดล็อกพวก Statue of the Seven ตรงตรง Geo ก่อนนะฮะ อยากเดินอะ <laughs> จะได้พาชม map ด้วยฮะ Let's go เอาจริงบางทีผมเบื่อๆผมก็มาบินเล่นนั่นแหละ ไม่มีอะไร แต่ผมเพิ่งสังเกตว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกพวก ที พี เยอะเลยนะ เออ ข้อดีของเกมนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือเนี่ยแหละระบบ Fast Travel เวลาที่แบบเรายังไม่เจ๋งเป้งขนาดนั้นอย่างเงี้ย แล้วเราต้องไปตายระหว่างทางอย่างน้อย ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกแบบตัว ที พี ไว้ เราก็มาเริ่มใหม่ตรงจุดที่เราแบบว่าปลดล็อกไว้ก็ได้ฮะ ไม่ต้องกลับไปเริ่มแบบ Mondstadt อะไรเงี้ย แต่เกมเขา Optimize มาดีฮะ ต่อให้เราปรับกราฟิกที่แบบค่อนข้างหนักหน่วงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หนักเท่าบางเกม เล่นใน พี เอส ห้า ก็ได้อย่างเงี้ย ในโทรศัพท์ยังมีเลย เอออันนี้ไปทางนี้ง่ายกว่าฮะ เวลาจะเดินทางผมแนะนำให้มีตัวละครอย่างแบบแอมเบอร์หรือว่าอย่างน้องโคเลไว้นะ เพราะว่าแอมเบอร์กับโคเลเนี่ยมี skill passive เหมือนกัน ก็คือตัวละครในทีมเราเนี่ยเวลาบินมันจะกิน stamina น้อยลง แบบเป็นพวก flying champion อย่างเงี้ยเออก็จะสะดวกขึ้นฮะ ยิ่งแบบตอนเริ่มเริ่มเกมอย่างเงี้ยการบินนี่แบบช่วยเราได้เยอะเลยฮะในการไปไหนมาไหน แล้วถ้าเราต้องมานั่ง worry เรื่อง stamina น่าจะหนักไอ้ข้างล่างก็น่าจะหนัก <laughs> ไม่สู้ไม่สู้ ถ้าเจออะไรที่สู้ได้ค่อยสู้นะ แต่ว่าเกมนี้มันก็มีระบบ อาร์ พี จี เนี่ยแหละฮะ ที่แบบว่าพอเราไกลจากจุด starter ออกไปอู้ nope พอเราไกลจากจุด starter ออกไปเนี่ย มอนมันก็จะเริ่มโหดจากแบบคนป่าโง่ๆแถวแถวมอนสแตรทก็จะเป็นไอ้หนูกลิ้งกลิ้งซอนิกอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ Let's go boy น่าจะถึงอยู่ฮะ ต่อให้ไม่ถึงก็ลงน้ำแล้วกัน อย่าพยายามไปแบบว่า stam หมดในน้ำนะฮะ ตายนะฮะ <laughs> ไม่รู้ผมเคยบอกหรือยังแต่ตายนะ ไอ้พวกนี้ก็เป็น challenge นะครับ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวค่อย อย่างที่บอกวันนี้ไม่ได้มาทำ challenge วันนี้มาเดินเล่น คุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างอะช่วงเนี้ย ผมเชื่อว่าตั้งแต่โควิดหมดไป คุณผู้ชมก็กลับไปเรียนกันตามปกติใช่ปะชอบแบบไหนมากกว่าเรียนออนไลน์หรือว่าแบบเรียน onsite ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันนะ ในด้านระบบการศึกษาตรงเนี้ยเฮ้ยกบส่วนตัวผมนะ ผมชอบเรียนออนไลน์ แต่ผมเข้าใจนะคนที่อยากเรียน onsite มันทำให้แบบรู้สึกอยากจะเรียนไง มันได้แบบว่าคุยกับคนจริงๆอะไรเงี้ย เห็นปะเห็นความชิลของเกมนี้ <laughs> มันไม่ได้มีความ rush เลยฮะ เดี๋ยวผมไปหา waypoint ตรงนู้นดีกว่า แต่ผมก็รู้จักเพื่อนหลายๆคนนะที่โหพอพูดถึง map แล้วแบบมันบรรยายได้หมดเลยว่าตรงไหนมีอะไร หาเพื่อนดีๆสักคนครับ มันไม่ได้หมายความว่าเกมนี้จะเล่นสนุกต้องมีเพื่อนนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้ามีเพื่อนที่แบบเล่นเก่งๆสักคนเนี่ย มันพาเราเวล หรือว่าแบบเป็นไกด์ส่วนตัวได้ดีเลย กล่องฟรี โอ้ไม่ฟรี ไม่ อย่ามาอยู่กับกุ้ง ไม่คุยด้วยหรอก ไปไหนก็ไป เห็นปะผมไม่ได้ต้องมี requirement อะไรเลย แต่มันก็มีนะเมืองที่หรือว่าสถานที่ที่แบบเราต้องมี requirement บางอย่างก่อน ต้องอยู่ adventure rank ตรงนี้ก่อนถึงจะไปได้อย่างเงี้ย แต่ว่า Sumeru เหมือนจะไม่ใช่หนึ่งในนั้นครับ กล่องเอา save นี้ผมเพิ่งปลดล็อก Geo Sigil หรอวะ <laughs> ง่ายว่าเพิ่งออกจาก Mondstadt เองฮะ ทางนี้ครับ โดของว่าอยู่เกมไหนกูก็เป็นขโมย <laughs> สวยเนาะ region ตรงนี้เป็นเหมือน region หินโคตรเท่เลย แต่ว่ามันก็อันตรายครับ แล้วกูมาเปิด waypoint ตรงนี้ทำไม เรียบร้อย เออเปิด waypoint มันได้ Primogem ด้วยนะครับ ลืมบอก ผมเลาะซอกภูเขาไปแล้วกัน เออเนี่ยมี waypoint อีกอันหนึ่งครับ เจอก็เปิดเปิดไว้เหอะ มันไม่เสียหายครับ อย่างที่บอกได้ Primogem ด้วยไอ้มันดักรอเซตหยอกูอยู่เลยเนี่ย โอ้ no ถ้ายิงมันร่วงไปข้างล่างเราก็ไม่ต้องสู้ต่อนะฮะเฮ้ย ช็อตแม่ง ผลักตกได้ไหมเนี่ยผลักตกได้เปล่า ผลักตกแม่งเลยไม่สู้แล้ว พักบนเนี่ยพวก ledge พวกเนี้ยมันพักได้ฮะ เห็นไหมแล้วก็ restam พยายามหาแบบพวกแง่งหินนะฮะ เราจะแบบสามารถพักบนนั้นได้ เราไม่จำเป็นจะต้องโหเก่งมากถึงจะแบบท่องโลกกว้างได้ save เพิ่งเริ่มเลยก็ไปได้ทั่ว map แล้วว่าเอาจริงๆ ถ้าไม่นับโซนที่เขากันเอาไว้นะสำหรับ Adventure Rank ที่มันสูงกว่าเนี่ยถึงแล้วมั้งไม่ถึงก็เกาะข้างๆเอาฮะแวบ เรียบร้อยปลดล็อกมิลลิน อันนี้ของใครเนี่ยอ๋อ จี โอ ใช่ เดี๋ยว resonate ก่อน เรียบร้อย Sumeru แล้วฮะ เข้าโซน Sumeru ละโลคาพาร่า Sumeru ใช่ครับ let's go boy วู้ถึงข้างบนแล้วปลดล็อกเลยฮะแวบแวงอาจจะต้องเดินฝ่าแคมป์เล็กน้อยครับ หรือแม้ก็ไปทางนี้ก็ได้ปะโอ้ shit โอ้ตัวอย่างเบิ่ม โอ้เบิ่มเบิ่มไม่ไหวฮะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะ ใครที่ชอบสไตล์แบบล่ามอนเนี่ย มีแบบเบิ่มเบิ่มเลย นี่นี่นี่สวยเป้า สวยอะเด้ highly dangerous เลยเว้ย ป่านี้คือไม่เหมาะกับกูโดยเฉพาะ แต่มันสวยมากเลย นี่เรามาถึงแล้วครับ แต่ผมจะนับว่าเรามาถึงจริง ๆ ตอนที่เราไปปลดล็อก Statue of the Seven แล้วกันนะ อย่างน้อยเอาตรงนี้ให้ได้ก่อน Lokapala Jungle Let's go boy อ๋อไพมอนยังทักอะหญ้าที่นี่มันเรืองแสง เหมือนกับว่ามันรู้ว่าเรามาถึงแล้วเลย ใช่ ใช่ดิ ทุกผู้ตัวคนรู้ แล้วเขาก็รอกระทืบหน้าเราอยู่ Bouncy Mushroom อ๋อ อันนี้โดดได้ด้วยเหรอ เฮ้ย นี่เพิ่งรู้โว้เฮ้ย มีประโยชน์ nice จะถึงแล้ว อย่ามีตัวอะไรมายีหน้าผมนะ วันนี้ขอก่อน ขอปลดล็อกตรงนี้ก่อน นี่ ค่อยๆครับ แอบไปทางข้างหลัง โอเค เรียบร้อยครับโลคาพาร่า Jungle ผมจะไปตรงนี้ต่อนะฮะ วิชุดา Field นะฮะ ทุ่งของคุณวิชุดา <laughs> จริงเราแวะไปดูต้นไม้ยักษ์ก็ดีเหมือนกันนะ ใช่ปะสวยจัด เข้าเมืองแล้วครับ แต่ว่าพวกนี้เป็นมอนนะนี่เป็นจุด ที พี แรกนะครับ ที่ไม่ใช่ Statue of the Seven ของเราใน Sumeru วิงเราตรงเข้าเมืองเลยดีไหมไหนๆก็ปลดล็อกตรงนี้ละ ผมกด T ได้เหรอนะเป็น slingshot ป่าวะ ใช่ฮะ เป็น slingshot oh my god เอาไว้หนีตีนได้อะอย่า ไม่ slime slime don't do this อย่า มันไม่ใช่ slime ด้วยซ้ำฮะจะกระตัวอะไร ไป นี่เอาไว้หนีตีนฮะโคตรเท่เลยอ๋อไม่ต้องบอกกูว่ามัน highly dangerous หรอก ตอนเนี้ยทุกอย่างมัน highly dangerous สำหรับผมหมดอะนู่นอันนู้นไปได้ครับ oh no มีตีนปะมีตีนอยู่ข้างล่างครับ ไม่เป็นไร ปีนขึ้นมาพักนี่ก่อน เออ ไหนวะตีน มันเห็นผมได้ไงวะ โอ้โห ตัวเท่าบ้าน ไปไกล อย่ามา ไม่เอา โอเค Sumeru แล้วโอ้ Sumeru City ฮ่าฮ่าหวัดดี ทุกคนสูงมากเลยอะ เปลี่ยนเป็นตัวสูงๆเดี๋ยวนี่สูงกูอีกเหรอ นี่ไปได้ปะวิ่ง นี่โหปลดล็อกรัวๆว่ะ ทุ่งของอาเจวิชุดา ต่อไปก็อะไรอาชวานไหมอาชวาน คิดว่าผมจุกได้ไหมแบบจุกจุกจุกแล้วไปข้างบน น่าจะได้ฮะ ข้างบนก็น่าจะมีตีนแหละ แต่ว่ามันน่าจะสะดวกเรากว่าฮะ โอเคนะหนึ่งสองแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามจุกหนึ่งปึ๊บจุกสองวิ่งไม่ได้แดก ไปแล้วกูไกลปู อย่า มันตามแน่เลย แน่นอน กูวิ่งละวิผมโดนตามใช่ไหมคุณผู้ชม โดนปะวะ เกือบแล้ว เกือบโดนแล้ว ไม่นะ เพลงยังไม่จบ สู้ไม่ได้ฮะ เวลสามสาม ตัวแดงแป๊ดเลย นู่นตรงนู้นก็มี statue อีก นู่นฮะ นี่ Dendro Dendro ขอบคุณครับ อาชาวานเรมแบบธรรมดาก็รู้สึกตัวเล็กอยู่แล้วอะมาวิ่งใน map นี้แล้วรู้สึกตัวเล็กเล็กเฮ้ย ไอ้น้องข้างล่างอะเดี๋ยวก็โดนผมเล่นหรอก แต่ยิงเพื่อความมันไว้ก่อน โอ้ย ชิบหายกดผิดล่วงได้ไงเนี่ย เอ้า โอ้ย อืม เยี่ยม
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
ให้น้องกินก่อน น้องไม่ไหวแล้วเอ่อ พอคิวไอตัวเมื่อกี้แล้วมันเกิดไอพวกนี้ขึ้นอะคืออะไรวะ โอ้ ชิบหาย Nope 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 No Come on What the hell bro ไป เอ้ย Adravi Valley ข้างล่างเหมือนจะเป็น port ฮะ ใช่ใช่ใช่ Port Osmos มันมีภารกิจแบบ Talk to Kaeya ภารกิจแรกๆเลยอะแบบ Kaeya แบบมึงไปไหนเนี่ย ผมแบบ ฮ่าอยู่ Sumeru แล้วปลดล็อกเพิ่ม Gandharva Ville ผมอยากพาไปเดิน Port Ormos ก่อน เฮ้ย สลิง วิ่ง เป็นฟีเจอร์ที่มันที่สุดละ port มันแปลว่าท่าเรือนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือท่าเรือออสโมสนั่นเอง เพลงอย่างมัน แต่เพลงมันแอบอินเดียนิดนึงวะตึงตึงตึง What's up everybody นี่สวยว่าเออมันเป็น port แบบเป็นเหมือนท่าเรือเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่ เหมือนตัวละครตัวใหม่ตัวหนึ่งน่าจะเป็นแม่ค้าของ port นี้ฮะเออมันก็ lively นะมีคนเยอะกว่านี้น่าจะ lively กว่านี้ฮะผู้ชมว่าแบบเรือที่อยู่ไกลๆนั้นเราไปได้ปะอาจจะได้ฮะ แต่มันก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับอัปเดต Genshin Impact Patch สามจุดศูนย์ มันมีอะไรให้พาไปดูเยอะกว่านี้มากแต่ตัวละครผมมันบิดขี้เกียจแล้วเลยแต่วันนี้ถือว่าพามาดู map แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนต้นคลิปเนี่ยผมแสดงให้ดูไปแล้วนะว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ตัวละครเหล่านั้นแบบเปิดกาชาแล้วโชคดีแล้วเอามาเดินใน Sumeru เนี่ยน่าจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยเนื่องจากมันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆ ผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมมาลองเองดีกว่า patch เนี่ยแต่สำหรับคุณผู้ชมที่เคยเล่นแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ผมแนะนำให้ลองโหลดเกมกลับมาเล่นดู ใน patch ใหม่มันมีรายละเอียดยิบย่อยที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ เนื้อเรื่องตัวละครแล้วก็ mechanic ต่างๆ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บของเขาเลยแต่ก็นั่นแหละครับสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างผมเป็นต้นเนี่ยผมก็นับว่าตัวเองก็ค่อนข้างเป็นผู้เล่นใหม่แหละผมคิดว่าโลกของเกนชินมันเป็นอะไรที่มีอะไรให้เราทำเยอะมากๆ แต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่ได้ force ให้เราทำอะไรเลย มันแค่มีให้ทำเยอะเฉยๆ แล้วเราอยากจะทำอะไรมันก็เรื่องของเราเลยฮะนั่นแหละผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของเกมนี้สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ มันก็มีให้ทั้งใน พี ซี iOS Android แล้วก็คอนโซลเลย เอาล่ะสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.